สวัสดีครับ ขออนุญาตลงคลิปนอกจาก War Thunder นะ ช่วงนี้ติดกันดำมาก ผมจะมาสอนวิธีกดสร้างห้องเล่นกับเพื่อน สร้างปาร์ตี้เล่นกับเพื่อนนะครับสำหรับ Battle Operation 2 ใน PC นะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้มันเพราะว่า UI มันดูยากมาก อ่ะ ดูกันเลยดีกว่า เกมจะคลิปจะสั้นๆ คุยกับน้องแว่นนะ ปกติเลย เสร็จปุ๊บ เลือกแมตช์ที่จะเล่น อย่างเช่น Rated Match Raid Match เสร็จปุ๊บมาอยู่หน้าจอนี้ใช่ไหม เราก็เลือกใช่ไหมว่าเราจะเล่นคอร์สเท่าไหร่ ด่านอะไร พอเราเลือกได้ปุ๊บสมมติผมจะเล่น basic match ด่านนี้คอร์ส300ใช่ไหม ให้มันเลือกตรงนี้นะ อย่าเพิ่งกดอะไรนะ แล้วก็กดปุ่มตัว C ปุ๊บ โอเค มันจะเป็นการสร้างห้องปาร์ตี้ละทีเนี้ย โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็กดตรงนี้ครับ invite friend แล้วมันก็จะมาอยู่หน้านี้ให้เลือกเพื่อนคนใดคนหนึ่งก็ได้ หรือเลือกใครก็ได้ที่เล่นอยู่กับคุณอ่ะ เพื่อน add กันบน Steam เลยนะ แล้วก็พอเลือกเสร็จปุ๊บกดเชิญเขานะ แล้วเพื่อนคุณก็จะมาอยู่ตรงด้านซ้ายไอ้ด้านขวาข้างล่างชื่อคุณเห็นไหม พอเขาเข้ามาปุ๊บบอกเขาว่า เราเล่นห้องอะไร โหมดอะไรด่านไหน อะไรแบบนี้ ให้ดูตรงซ้ายล่างอ่ะ มันจะมีรายละเอียดห้องบอกอยู่ เห็นไหม ใกล้ๆง่ายๆเลย โอเค ตามนี้นะ เราจัดหุ่นอะไรเสร็จปุ๊บ จัดหุ่นปุ๊บ อย่างเช่นผมจะจิม2ไป ดีจีซีโซเอทด่านภาคพื้นดินใช่ไหมกาวก็ต้องกดกาวยุทธ แล้วกดย้อนกลับมา พอเพื่อนคุณกดอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เพื่อนคุณจัดหุ่นพร้อมเสร็จปุ๊บ คุณกดปุ่ม C ครับ แล้วมันก็จะให้กดยืนยัน แล้วมันก็จะเริ่ม matchmaking ปกติ ปาร์ตี้หนึ่งมีสามารถได้ห้าคนนะ เราจะชวนใครก็ได้ แต่ว่าห้องมันไอปาร์ตี้หนึ่งจะเต็มแค่5คน อย่างที่เห็นอยู่ขวาบนเลย โอเคครับ enjoy กับเกม เจอกัน